วันนี้ล่าสุดคุณผู้ชมฮะที่เห็นอยู่ตรงหน้าคุณจิตดีกับคุณ
ค่ะ
อืม
นพจรสอันนี้สำคัญคือเวลาช่วงนี้ทั้งอากาศที่มันไม่ค่อยจะสู้ดี
ครับ
PM 2.5
ทั้งเรื่องสถานการณ์โควิดอะไรต่างๆแล้วบางท่านต้องใส่หน้ากากกันอยู่แล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
อืม
ให้ดูข้างหน้านี้คืออะไรแล้ววันนี้นำมามอบให้กับคนดูด้วยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงข้างหน้านี้เขาเรียกว่าสติ๊กเกอร์หัวหอม Happy Noz สูตรออร์แกนิกเนี่ยนะฮะถามว่าคืออะไรถ้าแต่ก่อนคุณผู้ชมฮะเราเคยคุ้นๆไหมสมัยเราเป็นเด็กๆภูมิปัญญาไทยก็คือเขาจะเอาหอมแดงทุบให้ละเอียดแล้ววางไว้บนหัวนอนเนี่ยนะฮะเพื่อให้กลิ่นน้ำมันหอมระเหยเนี่ยมันทำให้ร่างกายเราสดชื่นแต่ยุคปัจจุบันฮะสติ๊กเกอร์หัวหอม Happy Noz เขาจะเอาคุณสมบัติเด่นจากสารสกัดน้ำมันหัวหอมมาผลิตในรูปแบบสติ๊กเกอร์เพื่อที่จะง่ายขึ้นง่ายตรงที่ว่าเวลาเราลอกแล้วแปะคุณผู้ชมฮะกลิ่นน้ำมันหอมระเหยจากสติกเกอร์ซึ่งมันจะมีส่วนผสมของสารสกัดออร์แกนิกจากธรรมชาติน้ำมันหัวหอมลาเวนเดอร์ยูคาลิปตัสและเปปเปอร์มินต์ซึ่งตรงนี้มันจะหอมอ่อนๆเนี่ยนะฮะแล้วหอมนาน
ค่ะ
12 ชั่วโมง
อืม
จริงๆเขาจะมีด้วยกัน 4 สูตรอย่างที่เห็นอยู่ในมือผมเนี่ยคุณจิตดีอันนี้
ครับ
ค่ะ
เขาเรียกสูตร
สูตรออร์แกนิกค่ะคุณผู้ชมคะ
นี่ แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่ามันดียังไงเรื่องของสุขภาพ
อืม
โดยถ้าคุณผู้ชมดูอันนี้ผ่านการรับรองอย่างถูกต้องแล้ววันนี้จะให้คนดูด้วยนะฮะในช่วงสถานการณ์โควิดคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะฮะปลอดภัยสำหรับเด็กแรกเกิดเด็กเล็กคนที่เป็นภูมิแพ้
ค่ะ
และผู้สูงอายุนี่เห็นไหมฮะเขาจะเขียนหมดเลยอยู่ที่ด้านหลังกล่องหรือแม้แต่ผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรออร์แกนิก 100% กลิ่นหอมไม่ฉุนและวิธีการอย่างผมเนี่ยก็คือ เป็นออร์แกนิกถูกไหมฮะ
ครับ
ใช่
ของจิตดีที่ถืออยู่ในมืออันนี้คือ
อันนี้นะคะคุณผู้ชมคะก็คือแอนตี้แบคค่ะคุณผู้ชม
Anti-bac ใช่ไหม
อ๋อ
คะนี่สีฟ้าเขาจะมีทั้งหมด 4สูตรนะคะ
Anti-bac คือ
ให้คุณรับจ้างอธิบายหน่อยคือยังไงที่ในมือจิตดี
แอนตี้แบคทีเรียใช่ไหมฮะก็คือป้องกันไม่ให้แบคทีเรียเนี่ยเข้ามาใกล้เราเนี่ยนะฮะก็จะเอาสติกเกอร์เนี้ยติดเอาไว้ติดส่วนไหนก็ได้นะฮะคุณผู้ชมครับดูคุณพุทธนะฮะ
นี่
อืม
สมมุติเราดึงออกมาจากซอง
หอม
อืม
คุณผู้ชมฮะนี่ในซองเขาเนี่ยนะฮะแล้วคุณผู้ชมฮะง่ายๆเลย เฮ้ยมันหอมตั้งแต่นี้12ชั่วโมงนะฮะง่ายๆสมมุติท่านใส่หน้ากากอนามัยหรือจะแปะเสื้อก็ได้หรือจะแปะเวลาก่อนนอนง่ายๆแปะอย่างนี้สมมติผมแปะตรงนี้
ครับ อืม
เห็นไหมฮะแล้วกลิ่นเนี่ยมันจะเข้ามาสัมผัสกับจมูกของเราเนี่ยนะฮะที่สำคัญก็คือว่าใน
ครับ
อืม
การที่เวลาเราสูดกลิ่นเหล่านี้
ค่ะ
คนที่เป็นภูมิแพ้มันจะแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยถูกไหมจิตดี
ใช่
แล้วในสูตรต่างๆที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ของผมก็คือ
เดี๋ยวไล่เรียงของ
ออร์แกนิก
ออร์แกนิก
แล้วก็จะมี
ครับ
anti-bac
แอนตี้แบค
แล้วก็ยังมีสูตรดีท็อกเนี่ยนะฮะซึ่งของคุณนพจรสให้ดูสักนิดหนึ่ง
อืม นี่ฮะ สูตรดีท็อกเนี่ยนะครับก็จะช่วยนะฮะให้อากาศสดชื่นรู้สึกโล่งสบายนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะฮะว่าหอมนาน 12 ชั่วโมงนะฮะนี่ ส่วนสูตรที่4นะฮะอีกสูตรหนึ่งอยากให้ดูเหมือนกันนะครับเป็นของเมื่อกี้ anti-bac ไปแล้วอันนี้แอนตี้ไวรัสฮะคุณผู้ชมครับนี่อันขวาสุดที่อยู่บนจอภาพเนี่ยนะก็คือจะช่วยนะครับป้องกันนะฮะมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อไวรัสได้ด้วย
อ๋อ อ๋อ
นี่
มันจะมีสรรพคุณต่างกันเก๋มากสำหรับผลิตภัณฑ์สติกเกอร์หัวหอม
ครับ
Happy Note ทั้ง 4 สูตร คุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้เนี่ยนะทั้ง
ค่ะ
7-Eleven
ค่ะ
Shopee Lazada ร้านขายยาทั่วไปเนี่ยนะฮะหรือนี่ที่เราขึ้นข้างล่างด้านล่างที่คุณผู้ชมเห็นเบอร์โทรศัพท์แล้วก็สามารถ
ครับ
add ไลน์ได้เนี่ยนะฮะตามที่อยู่ด้านล่างคือมันจะหอมอะไรแบบนี้แล้วมันจะทำให้สดชื่น
มันได้กลิ่นหอมระเหยเนี่ยนะคะกลิ่นมันสดชื่นเปปเปอร์มินต์
กลิ่นมันขึ้นจริงๆฮะ คือมันเก๋มากแล้ววันนี้คุณผู้ชมฮะเรามอบ4สูตรเนี่ยนะฮะคือ1
ฮะ
ค่ะ
เซตให้กับคนดูทุบโต๊ะข่าวเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ10
ใช่
รางวัลเพื่อสุขภาพที่ดีเพื่อการหายใจที่โล่งขึ้นแล้วก็แน่นอนเพื่อเป็นการฆ่าไวรัสต่างๆด้วย
ครับ
ค่ะ
สำหรับสติกเกอร์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นง่ายๆแชร์ลิงก์ไลฟ์สดขณะนี้แล้วเขียนที่หน้า Facebook ท่านเองว่าดูทุบโต๊ะข่าวรอรับสติกเกอร์หัวหอมเอาสั้นๆเนี่ยนะฮะ
เอ ค่ะ
เริ่มต้นตอนนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ ประมาณนี้กลับมานอกจากวันนี้เราดูเรื่องของสติกเกอร์เพื่อสุขภาพเราดีขึ้นแล้วมันหอมจริงนะมันตีขึ้นจมูกอะ
ติดพัดลมก็ได้ติดเครื่องปรับอากาศติดใส่ในแมสก็ได้นะคะ
ครับ
ในแม้เวลาเอาจริงเวลาใส่หน้ากากเนี่ยมันจะมีกลิ่น <laughs> เวลาเราเอาสติกเกอร์ไปแปะเนี่ย
<laughs> อันนี้กลิ่นคุณเองอันนี้ช่วย
แหมแม่คนปากหอม <laughs> เวลาไปแปะมันก็จะสูดแล้วมันก็จะแบบสดชื่น
แต่อันนี้ช่วยได้ สดชื่น
คุณผู้ชมฮะอันนี้สติกเกอร์กลับมาวัคซีนสั้นๆฮะวันนี้แน่นอนว่าตอนนี้แต่ละท้องถิ่นคุณผู้ชมฮะเขากำลังเตรียมจะฉีดให้กับประชาชนในแต่ละพื้นที่ของเขาล่าสุดเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
วันนี้นายกรัฐ